สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ คนไทยในอินเดียจะพาเพื่อนๆมาทำผัดวุ้นเส้นกิมจิ อร่อยอร่อยและทำง่ายๆกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ อย่างแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเลยนะคะ กะเอาพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมหัวหอมซอยนะคะ ลงไปผัดให้หอมเลยนะคะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟขนาดกลางนะคะ พอผัดกระเทียมกับหัวหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่กิมจิที่เราทำลงไปกันเลยค่ะ ไอรีนจะใส่กิมจิลงไปประมาณสองช้อนนะคะทุกคน แล้วก็ผัดเรื่อยๆค่ะ ผัดต่อไปให้หอมค่ะ ผัดให้กิมจิสุกนะคะ หลังจากผัดกิมจิพอสุกแล้วนะคะ ไอรีนก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ผัดไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน จนกว่าวุ้นเส้นจะนิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงส่วนผสมกันค่ะ ไอรีนก็จะใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปนะคะ จะใส่ลงไปไม่เยอะนะคะทุกคน กะประมาณเอาค่ะ เพราะว่ากิมจิมีรสเค็มของเกลืออยู่แล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ ใช้วิธีกะเอาเหมือนกันค่ะทุกคน ไอรีนจะใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
Can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning.
หลังจากใส่เครื่องปรุงหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาผัดให้เข้ากันเลยค่ะ
Lately when without you,
ผัดให้ทั่วนะคะ อย่าทำให้วุ้นเส้นเป็นก้อนนะคะ
about you, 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 you.
วันนี้ไอรีนทำวุ้นเส้นกิมจินะคะ ผัดวุ้นเส้นกิมจิสำหรับหนึ่งที่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าคนในครอบครัวไอรีนทานไม่เป็นค่ะ มีไอรีนทานอยู่คนเดียวนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาเสิร์ฟกันเลย เป็นไงกันบ้างคะทุกคน น่าทานไหมคะ ผัดวุ้นเส้นกิมจินะคะ
Party foul.
เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ทำกันง่ายๆ แล้วก็ได้รสชาติที่อร่อยด้วยค่ะ สำหรับมื้อกลางวันของไอรีน ก็มีแค่นี้ค่ะ
Amateurs now.
ถ้าใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ไอรีนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
Leaning, somewhere lying on the bed, lucid dreaming.